น้ำตาไหล หน่อยน้ำตาไหล เดบิวต์ลูกชายคุณจุนสู่นายแบบเผยเหตุผลเด็ดร้อนเงินอยากได้รองเท้าผ้าใบ ตัดสายสะดือสองลูกชายสุดหล่อเข้าสู่วงการสุดๆ สำหรับดาราตัวมัมหน่อยบุษกร ที่เป็นเจดัน ส่งลูกชายน้องคุน-น้องจุนเข้าสู่ถนนสายรันเวย์ผลักดันเป็นนายแบบน้องใหม่ป้ายแดง งานนี้ยังเปิดใจบทบาทเบื้องหลังความเป็นแม่ผ่านรายการโต๊ะหนูแหม่ม กับพิธีกรตัวแม่หนูแหม่มสุริวิภา พร้อมเผยเรื่องเด็ดน้ำตาไหลเห็นลูกชาย เข้าสู่วงการเจริญรอยตามพ่อเคนธีรเดชแบบมีแววสุดๆ อัปเดตเรื่องลูกชายตอนนี้เริ่มเข้าสู่วงการรับงานเดินแบบแล้วด้วย ตอนนี้คนโต สิบห้า คนเล็ก สิบสาม สูงมาก ถ้าจะมาทางนี้อยู่แล้วอย่างตอนที่ไปเดินแบบ เพราะบ้านเราสนิทกับแบรนด์พี่ต้อยในธีรเดชเขาก็คุ้นเคยมากับลุงพอลุงมาชวนไปเดินไหม เขาก็บอกว่าได้เงินหรือเปล่าล่ะ ลุงก็บอกว่าได้สิไม่ได้มาเดินฟรีเดี๋ยวนี้เด็กร้อนเงิน หัวเราะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าร้อนเงินจากไหน หัวเราะ พอบอกได้เงินถึงเดินแล้วบรรยากาศที่เดินตอนนั้น แม่ที่อยู่หลังเวทีน้ำตาไหล เพราะมีความรู้สึกว่าเฮ้ย มันทำได้ว่ามันเดินกันได้ ให้คำแนะนำยังไงบ้างในฐานะอดีตนางแบบตัวแม่ ก็บอกจำคิวกันเองนะเรามีความรู้สึกว่าอายุ สิบห้า เขาก็โตแล้วนะลูกจำคิวให้ได้นะลูกฟังเขานะลุงคนนี้จะบอกคิวนู้นนั่นนี้เขาก็บอกว่าโอเครู้เรื่องพอเดินออกมาปุ๊บแม่ดูอยู่มอนิเตอร์ข้างหลังเวทีน้ำตาไหลมันภูมิใจไงมันตื่นเต้นนะรู้สึกว่าดีใจ มันอยากทำงานหาเงินแล้วมันรู้สึกว่าเขามีความรับผิดชอบอยากหาเงินเขาอยากได้เงินซื้อรองเท้าผ้าใบใหม่อยากมีเงินซื้อของใหม่ คือถ้าเขามีความรู้สึกอยากทำงานมันเหมือนเป็นความรู้สึกของเราอีกขั้นหนึ่งตอนแรกที่ลูกเข้าโรงเรียนเราก็ร้องไห้ ย้อนตอนที่ไปส่งลูกเข้าโรงเรียนเราก็ร้องไห้แต่ตอนนี้เป็นอารมณ์อีกขั้นหนึ่งที่เห็นลูกทำงาน แล้วฝั่งคุณพ่ออย่างเคนเขาว่ายังไงบ้าง อุ้ยพ่อเขาก็ไปดูเกาะขอบเลยนั่งข้างหน้าเวทีเลยเขาก็บอกว่าไม่คิดเนอะเขาก็ภูมิใจไม่คิดว่าลูกจะทำได้ มันทำได้คิดว่ามันจะเละเทะ หลังจากนี้จะมีงานต่อไปให้เห็นเรื่อยๆไหม อนุญาตค่ะใครมีงานจ้างได้ถ้ามีเงินให้หัวเราะ ส่วนงานการแสดงเคยถามเหมือนกันว่ามาลองดูไหมแต่พอเขาบอกว่าเด็ก ยังเรียนอยู่นะการแสดงมัน ต้องใช้เวลาคือมัน ต้องใช้ระยะเวลาถ่ายอย่างน้อย หกถึงแปด เดือนลูกจะโอเคหรือเปล่าอยู่ที่เขาเขาก็บอกว่าถ้ามันไม่เยอะมากก็สนใจ หมายถึงไอ้ตัวเล็กนัก สองคนชอบแตกต่างกันไหม คิดว่าน่าจะแตกต่างสำหรับคนเป็นแม่ที่เห็นนะพร้อมให้โอกาสเพราะกำลังโตเป็นหนุ่ม